คุณนั่งอยู่ในรถ formula 1 รัดเข็มขัดแน่น หัวใจเต้นแรง เสียงเครื่องยนต์ดังอยู่หลังศีรษะ ความเร็วบนหน้าปัดเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสถานการณ์แบบนี้ คุณไม่มีเวลาคิดนาน ไม่มีเวลาถามใคร ทุกการตัดสินใจเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที และสิ่งหนึ่งที่นักขับ F1 ต้องอ่านให้ขาด ไม่แพ้พวงมาลัยหรือคันเร่ง คือธงข้างสนาม ธงใน formula 1 ไม่ใช่แค่ผ้าสีที่โบกไปมา แต่มันคือภาษากลางของสนามแข่ง เป็นภาษาที่บอกว่าคุณควรเร่ง ควรชะลอ ควรหยุด หรือแม้แต่ควรจบการแข่งขันเดี๋ยวนี้ วันนี้ F1 Apex Talks จะพาไปไล่ทุกสี ทุกความหมาย ทุกผลลัพธ์ พร้อมตัวอย่างเหตุการณ์จริง ที่ธงเปลี่ยนทั้งเรส และบางครั้งเปลี่ยนทั้งชีวิตนักแข่ง Green flag ธงเขียว จุดที่การแข่งขันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ธงเขียวใน formula 1 คือสัญญาณที่บอกว่าสนามแข่งกลับมาอยู่ในสภาพปกติ และการแข่งขันสามารถดำเนินต่อได้อย่างเต็มรูปแบบ ไม่มีข้อจำกัดพิเศษ ไม่มีอันตรายค้างอยู่ และนักขับสามารถใช้ศักยภาพของรถได้เต็มที่อีกครั้ง หลายคนเข้าใจว่าธงเขียวมีไว้แค่ตอนปล่อยสตาร์ท แต่ในความเป็นจริงธงเขียวถูกใช้บ่อยมาก โดยเฉพาะหลังจากที่สนามผ่านช่วงอันตรายมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ การเก็บเศษชิ้นส่วน หรือช่วงที่มี safety car และ red flag จังหวะที่ธงเขียวถูกโบก คือช่วงที่เกมการแข่งขันรีสตาร์ททางอ้อม ช่องว่างระหว่างรถอาจหายไป อุณหภูมิยางอาจยังไม่สมบูรณ์ และจังหวะการเร่งในไม่กี่โค้งแรก สามารถเปลี่ยนลำดับการแข่งขันได้ทันทีสำหรับนักขับธงเขียวไม่ใช่สัญญาณให้กดเต็มทันทีแบบไม่คิด แต่เป็นช่วงที่ต้องประเมินทั้งสภาพยาง การยึดเกาะ และตำแหน่งของคู่แข่งรอบตัว นักขับที่อ่านสถานการณ์ได้ดี มักจะได้เปรียบตั้งแต่ธงเขียวโบกครั้งแรก ในมุมของ Race Control การตัดสินใจโบกธงเขียวหมายถึงการยืนยันว่าสนามปลอดภัยเพียงพอสำหรับการแข่งขันความเร็วสูง ถ้าเร็วเกินไปอาจเกิดอุบัติเหตุซ้ำ ถ้าช้าเกินไปการแข่งขันจะเสียจังหวะและความยุติธรรม ธงเขียวจึงไม่ใช่แค่การเริ่ม แต่มันคือการคืนอิสระให้กับการแข่งขันอีกครั้ง Yellow Flag ธงเหลือง สัญญาณที่บอกให้เปลี่ยนพฤติกรรมทันที ไม่ใช่แค่ชะลอความเร็ว เมื่อธงเหลืองปรากฏขึ้นใน formula 1 ความหมายของมันไม่ใช่แค่คำเตือนทั่วไป แต่คือกฎที่นักขับต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มันบอกชัดเจนว่า track ด้านหน้ามีความเสี่ยง และการแข่งขันในจุดนั้นไม่สามารถดำเนินเหมือนปกติได้ธงเหลืองถูกใช้ในสถานการณ์ที่ยังไม่ถึงขั้นต้องหยุดแข่ง เช่น มีรถเสียอยู่ข้างทาง มีเศษชิ้นส่วนหลุดบน track หรือมีทีมงานทำงานใกล้เส้นทางแข่ง นักขับจึงยังสามารถวิ่งต่อได้ แต่ต้องลดความเร็วและงดการแซงทันที สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือธงเหลืองมี สอง ระดับ ธงเหลืองผืนเดียวหมายถึงอันตรายอยู่ใกล้ track แต่ยังพอควบคุมสถานการณ์ได้ ส่วนธงเหลือง สอง ผืนพร้อมกัน บ่งบอกถึงอันตรายที่รุนแรงกว่า และอาจอยู่บนลายแข่งโดยตรง ในกรณีนี้ นักขับต้องชะลออย่างชัดเจน และเตรียมพร้อมหยุดรถหากจำเป็น การปฏิบัติตามธงเหลืองไม่ได้วัดจากความรู้สึกของนักขับ แต่ถูกตรวจสอบจากข้อมูลจริง ทั้งความเร็ว การยกคันเร่ง และเวลาใน sector นั้น หาก เอฟ ไอ เอ เห็นว่านักขับไม่ได้ลดความเร็วอย่างเหมาะสม บทลงโทษจะตามมาทันที แม้จะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ธงเหลืองจึงไม่ใช่ธงที่ตัดสินว่าใครเร็วกว่า แต่เป็นธงที่วัดวินัย ความรับผิดชอบ และความเข้าใจในเกมของนักขับแต่ละคน White flag ธงขาว การเตือนล่วงหน้าถึงสิ่งที่ช้ากว่าปกติ แต่เสี่ยงกว่าที่คิด ธงขาวใน formula วันใช้เพื่อบอกนักขับว่า ด้านหน้ามีรถที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำผิดปกติอยู่บน track รถเหล่านี้อาจเป็นรถแข่งที่มีปัญหา รถบริการสนาม หรือรถกู้ภัย ซึ่งมีความเร็วต่างจากรถ F1 อย่างมาก อันตรายของธงขาวไม่ได้อยู่ที่การชนกันแบบบี้กันในโค้ง แต่อยู่ที่ความต่างของความเร็ว รถ F1 ที่วิ่งด้วยความเร็วกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเข้าใกล้รถช้าในเวลาไม่กี่วินาที หากนักขับไม่รู้ตัวล่วงหน้า โอกาสเกิดอุบัติเหตุจะสูงมาก ต่างจากธงเหลืองที่ธงขาวไม่ได้สั่งให้นักขับลดความเร็วหรือห้ามแซงโดยตรง แต่มันบังคับให้ต้องเพิ่มความระมัดระวังทันที นักขับจะต้องเฝ้าระวังด้านหน้าให้มากขึ้น เตรียมเบรกก่อนจุดปกติ และพร้อมหลบหลีกในทุกโค้ง ธงขาวพบได้บ่อยในช่วงการซ้อม แต่ในการแข่งขันจริง การปรากฏของธงนี้มักหมายถึงสถานการณ์พิเศษ และเป็นสัญญาณว่ามีสิ่งที่ไม่ควรอยู่บน track ในความเร็วระดับนี้ หน้าที่ของธงขาวจึงไม่ใช่การควบคุมเกม แต่คือการป้องกันอุบัติเหตุจากสิ่งที่นักขับอาจยังมองไม่เห็น มันคือธงของการเตรียมตัว ไม่ใช่การหยุดหรือชะลอการแข่งขัน Yellow and Red Flag ธงเหลืองแดง คำเตือนว่าพื้น track ไม่เหมือนเดิม แม้ภาพที่เห็นจะยังเหมือนเดิม ธงเหลืองแดงลายทางถูกใช้เมื่อ Race Control ตรวจพบว่าผิว track ด้านหน้ามีการยึดเกาะลดลงอย่างผิดปกติ สาเหตุอาจมาจากน้ำฝน น้ำมัน เศษยาง ฝุ่น หรือกรวดที่ถูกลากขึ้นมา สิ่งเหล่านี้มักมองไม่เห็นชัดด้วยตาเปล่า แต่ส่งผลกับรถทันทีที่เข้าโค้ง ต่างจากธงเหลือง ธงเหลืองแดงไม่ได้สั่งให้ลดความเร็วหรือห้ามแซง มันไม่ได้บอกว่ามีอันตรายอยู่ตรงหน้า แต่บอกว่าพฤติกรรมของรถจะเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งในโลกของ F1 แรงยึดเกาะที่หายไปเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอให้รถเสียสมดุลได้ เมื่อนักขับเห็นธงนี้ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ความเร็วอย่างเดียว แต่คือวิธีการขับทั้งหมด การเบรกต้องนุ่มขึ้น การเปิดพวงมาลัยต้องละเอียดกว่าเดิม และการกดคันเร่งตอนออกโค้งต้องระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่อใช้ยางสลิกที่ไวต่อสภาพผิวสนามมาก ธงเหลืองแดงจึงเป็นธงที่ทดสอบความรู้สึกของนักขับมากกว่าการท่องจำกฎ นักขับที่เชื่อข้อมูลจากสนามและปรับตัวได้เร็ว มักผ่านช่วงนี้ไปได้โดยไม่เสียเวลา ในขณะที่คนที่ขับเหมือนเดิม อาจจบ race โดยไม่รู้ตัวว่าพลาดตรงไหน Blue flag ธงฟ้า สัญญาณที่ไม่ได้เตือนอันตราย แต่เตือนเรื่องบทบาทของคุณในสนาม ธงฟ้าใน formula วันไม่ได้เกี่ยวกับสภาพ track หรืออุบัติเหตุ แต่มันเป็นสัญญาณด้านตำแหน่งการแข่งขัน ถูกใช้เพื่อแจ้งนักขับว่ามีรถที่เร็วกว่า หรือรถผู้นำกำลังจะผ่านเข้ามา สถานการณ์ที่พบธงฟ้ามากที่สุดคือ เมื่อนักขับถูกแซงรอบ หรือที่เรียกว่าโดน loop ในกรณีนี้นักขับที่เห็นธงฟ้าจำเป็นต้องให้ทาง ไม่ขวางเส้นทาง และไม่ต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่ง เพราะตำแหน่งนั้นไม่ได้อยู่ในการแข่งขันโดยตรงแล้ว ธงฟ้ายังถูกใช้ตอนรถออกจาก pit เพื่อเตือนว่ามีรถความเร็วสูงกำลังวิ่งผ่านบน track หลัก นักขับที่ออกจาก pit ต้องระวังเป็นพิเศษ เพื่อหลีกเลี่ยงการตัดหน้าหรือการปะทะโดยไม่จำเป็น การเพิกเฉยต่อธงฟ้าไม่ใช่เรื่องเล็ก หากนักขับขวางรถที่เร็วกว่าอย่างต่อเนื่อง Race Control สามารถลงโทษได้ ตั้งแต่การเตือนไปจนถึงบทลงโทษด้านเวลา ธงฟ้าจึงไม่ใช่ธงของความเร็ว แต่เป็นธงของความเข้าใจเกมการแข่งขันร่วมกัน มันสะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพของนักขับ ว่ารู้หรือไม่ว่าช่วงไหนควรสู้ และช่วงไหนควรถอย เพื่อให้เกมเดินต่อไปได้อย่างยุติธรรม Black flag with orange circle ธงดำส้ม คำสั่งให้หยุดแข่งชั่วคราวเพราะรถของคุณไม่ปลอดภัยพอ ธงดำที่มีวงกลมสีส้มตรงกลาง ไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของการลงโทษ แต่มันคือคำสั่งด้านความปลอดภัยที่ Race Control ใช้โดยตรงกับรถคันใดคันหนึ่ง เมื่อพบว่ารถคันนั้นมีปัญหาทางเทคนิคที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ปัญหาที่ทำให้ต้องใช้ธงนี้อาจเกิดได้หลายแบบ เช่น ชิ้นส่วนตัวรถหลวม แผงบอดี้แตก น้ำมันหรือของเหลวรั่ว หรือองค์ประกอบทางกลที่เสี่ยงจะหลุดออกมาระหว่างการแข่งขัน แม้นักขับจะยังควบคุมรถได้ตามปกติ แต่ถ้ารถสร้างความเสี่ยงต่อคันอื่น หรือทีมงาน Race Control จะไม่ปล่อยให้วิ่งต่อเมื่อเห็นธงดำส้ม นักขับต้องนำรถกลับเข้าสู่ pit ทันที เพื่อให้ทีมตรวจสอบและแก้ไขปัญหา หากซ่อมแล้วผ่านการประเมินด้านความปลอดภัย รถสามารถกลับออกไปแข่งขันต่อได้ ต่างจากธงดำที่หมายถึงการจบการแข่งขันโดยสิ้นเชิง ธงดำส้มจึงเป็นเสมือนเส้นแบ่งระหว่างรถที่ยังแข่งได้ กับรถที่ต้องหยุดเพื่อความปลอดภัยก่อน มันแสดงให้เห็นว่าใน formula 1 ความเร็วไม่เคยสำคัญมากกว่าความปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนของการแข่งขันก็ตาม Black and White flag ธงดำขาว คำเตือนอย่างเป็นทางการว่าคุณกำลังถูกจับตาอยู่ ธงดำขาว เป็นสัญญาณเตือนที่ Race Control ใช้กับนักขับรายบุคคล โดยไม่ได้หมายถึงการลงโทษทันที แต่เป็นการแจ้งชัดเจนว่า พฤติกรรมการขับของนักขับคนนั้นเริ่มเกินขอบเขตที่ยอมรับได้ สถานการณ์ที่มักทำให้เกิดธงนี้ เช่น การขับแบบก้าวร้าวเกินไป การบีบคู่แข่งออกนอก track การป้องกันตำแหน่งที่เสี่ยง หรือการฝ่าฝืนกติกาเล็กๆ ซ้ำหลายครั้ง แม้การกระทำเหล่านี้อาจยังไม่ถึงขั้นลงโทษ แต่หากปล่อยไว้อาจนำไปสู่อุบัติเหตุ หรือความได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรม ธงดำขาวเปรียบเสมือนใบเหลืองในโลกของ formula 1 มันไม่ได้ตัดคะแนน ไม่ได้ตัดสิทธิ์ แต่ส่งผลทางจิตวิทยาอย่างชัดเจน เพราะนักขับจะรู้ทันทีว่าการกระทำครั้งต่อไปจะถูกพิจารณาอย่างเข้มงวดมากขึ้น หากนักขับยังคงมีพฤติกรรมเดิมหลังจากได้รับธงดำขาว บทลงโทษที่หนักกว่า เช่น time penalty หรือโทษอื่นๆ สามารถตามมาได้ทันที โดยไม่ต้องมีการเตือนซ้ำ ธงนี้จึงไม่ได้ใช้เพื่อหยุดการแข่งขัน แต่ใช้เพื่อรักษาสมดุลระหว่างความดุเดือดของการแข่งกับความปลอดภัยและความยุติธรรมในสนาม Black flag ธงดำ คำสั่งจบการแข่งขันทันที โดยไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัว ธงสีดำใน formula วันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของการตัดสินจาก Race Control มันไม่ได้เป็นคำเตือน และไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ต่อรอง เมื่อธงนี้ถูกใช้กับนักขับคนใดคนหนึ่ง ความหมายมีเพียงอย่างเดียว คือการแข่งขันของนักขับคนนั้นต้องสิ้นสุดลงทันที การถูกธงดำมักเกิดจากการกระทำที่ร้ายแรง เช่น การฝ่าฝืนกฎอย่างชัดเจนและต่อเนื่อง การเพิกเฉยต่อคำสั่งจาก Race Control หรือการขับขี่ที่สร้างอันตรายอย่างยอมรับไม่ได้ต่อผู้อื่น ในบางกรณีธงดำอาจถูกใช้หลังจากมีการเตือนหลายครั้งแล้ว แต่ก็มีสถานการณ์ที่สามารถถูกตัดสิทธิ์ได้ทันที โดยไม่ต้องมีสัญญาณล่วงหน้า เมื่อนักขับเห็นธงดำ เขาจะต้องนำรถกลับเข้าสู่พิทและออกจากการแข่งขัน ไม่มีการซ่อม ไม่มีการแก้ไข และไม่มีการกลับออกไปแข่งต่อ ผลการแข่งขันของนักขับคนนั้นจะถูกยกเลิกหรือไม่ถูกนับตามกติกา ในยุคปัจจุบันธงดำถูกใช้น้อยมาก เนื่องจาก เอฟ ไอ เอ มักเลือกใช้บทลงโทษรูปแบบอื่นก่อน แต่เมื่อมันถูกนำมาใช้ นั่นแปลว่าสถานการณ์ได้ข้ามเส้นที่กติกายอมรับได้ไปแล้ว ธงดำจึงเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ไม่ว่าคุณจะเร็วแค่ไหน หรือมีสถานะในสนามอย่างไร กติกาและความปลอดภัยคือสิ่งที่อยู่เหนือทุกอย่างใน formula วัน Red flag ธงแดง เมื่อสนามไม่ปลอดภัยพอ การแข่งขันต้องหยุดทันที ธงแดงใน formula วันคือสัญญาณว่าการแข่งขันไม่สามารถดำเนินต่อได้ในสภาพปัจจุบัน ไม่ใช่เพราะใครทำผิด แต่เพราะสนามแข่งไม่ปลอดภัยมากพอสำหรับการวิ่งด้วยความเร็วสูง ทันทีที่ธงแดงถูกโบก นักขับทุกคนต้องลดความเร็ว งดการแซง และนำรถกลับเข้าสู่พิทเลนตามคำสั่ง สถานการณ์ที่นำไปสู่ธงแดงมักเป็นเหตุการณ์รุนแรง เช่น อุบัติเหตุหนัก รถเสียค้างอยู่ในจุดอันตราย กำแพงหรือโครงสร้างสนามเสียหาย หรือสภาพอากาศเลวร้าย จนทัศนวิสัยและการควบคุมรถไม่อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ในกรณีเหล่านี้การใช้ safety car เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ระหว่างช่วงธงแดง การแข่งขันจะถูกหยุดเวลา นักขับสามารถลงจากรถได้ และทีมงานสามารถทำงานกับรถภายใต้กติกาที่กำหนด ช่วงเวลานี้มักเปลี่ยนรูปเกมการแข่งขัน เพราะช่องว่างเวลาที่สร้างมาอาจหายไป และกลยุทธ์หลายอย่างต้องถูกรีเซ็ตใหม่ ความแตกต่างสำคัญคือธงแดงไม่ใช่การชะลอเกม แต่เป็นการหยุดเกมโดยสมบูรณ์ การแข่งขันจะกลับมาอีกครั้งก็ต่อเมื่อ Race Control มั่นใจว่าสนามปลอดภัยจริง ซึ่งอาจมาพร้อมการรีสตาร์ทแบบยืนหรือแบบเคลื่อนที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ธงแดงจึงเป็นการตัดสินใจที่หนักที่สุดรูปแบบหนึ่ง เพราะมันสะท้อนชัดเจนว่าใน formula วันไม่มีชัยชนะใดสำคัญไปกว่าความปลอดภัยของทุกคนในสนาม Checkered Flag ธงตาหมากรุก เส้นแบ่งระหว่างการแข่งขันกับผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไม่ได้อีกแล้ว ธงตาหมากรุกคือสัญญาณจบของกิจกรรมบนแทร็ก ไม่ว่าจะเป็นการซ้อม รอบ qualify หรือการแข่งขันหลัก เมื่อธงนี้ถูกโบก ผลลัพธ์ทั้งหมดจะถูกบันทึก และการแข่งขันจะไม่ดำเนินต่อไปอีกสำหรับนักขับธงตาหมากรุกไม่ใช่แค่เส้นชัย แต่มันคือช่วงเวลาที่ทุกการตัดสินใจตลอด race ถูกตัดสินผล ไม่ว่าจะเป็นการเลือกกลยุทธ์ การเข้าออกพิท การแซง หรือความผิดพลาดเล็กๆ ทั้งหมดถูกสะสม และสะท้อนออกมาในอันดับสุดท้ายณขณะนั้น แม้รถจะยังวิ่งอยู่บนแทร็กหลังธงถูกโบก แต่การแซงหรือการเปลี่ยนตำแหน่งจะไม่ถูกนับเป็นผลการแข่งขัน นักขับต้องลดความเร็วและนำรถกลับพิทอย่างปลอดภัย ขณะที่ทีมงานเริ่มประเมินผลเรสทันที ธงตาหมากรุกยังเป็นสัญลักษณ์ทางอารมณ์สำหรับบางคนมันคือชัยชนะ โพเดียม หรือคะแนนสำคัญสำหรับบางคนมันคือความผิดหวัง หรือโอกาสที่หลุดมือไป แต่สำหรับทุกคนในสนามธงนี้คือจุดสิ้นสุดของแรงกดดันตลอดการแข่งขัน ในโลกของ formula วัน ธงตาหมากรุกไม่ได้บอกว่าใครเร็วที่สุดเพียงอย่างเดียว แต่มันบอกว่าใครจัดการทุกองค์ประกอบของเรสได้ดีที่สุด ตั้งแต่ไฟสตาร์ทจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนเส้นชัย ใน formula วันธงไม่ใช่แค่สัญญาณ แต่มันคือระบบสื่อสารชีวิต นักขับที่อ่านธงผิดอาจเสียตำแหน่ง เสียคะแนน หรือเสียมากกว่านั้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการดู F1 ให้สนุกขึ้น ไม่ใช่แค่ดูว่าใครเร็ว แต่ต้องดูว่าใครอ่านเกมสนามได้ดีที่สุด ครั้งหน้าที่คุณดู formula วัน ลองอย่ามองแค่รถ ลองมองข้างสนาม ดูว่าธงสีอะไรถูกโบก และนักขับตอบสนองยังไง เพราะในเสี้ยววินาทีหนึ่งธงผืนเล็กๆ อาจกำลังตัดสินทั้งเรสอยู่ก็ได้ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณดู F1 สนุกขึ้น กดติดตาม F1 Apex Talk ไว้เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ